หลังจากที่ผมรักษาเนาะ ทุกอย่างก็ดีขึ้นจนเราคิดว่ามันหายขาดแล้วแหละเราก็ทานยาต่อเนื่องแล้วก็มาปรึกษาก็เหมือนเดิมนะฮะมาก็เป็นคุณหมอแผนกแบบจิตวิทยาจิตเวชแต่ว่ามันเพิ่มเติมมานิดนึงตรงที่ว่า เขาเป็นคุณหมอเกี่ยวกับทางด้านสมองโดยตรง กินยาด้วยนะฮะแล้วก็ ให้เราเล่าระบายอะไรมาผมก็ไม่รู้จะระบายอะไรเพราะผมก็ไม่ มันไม่ได้เครียดขนาดนั้นผมไม่ได้มีธุรกิจหมื่นล้านพันล้านนึกออกปะอาจจะมีเรื่องเครียดเงินใช้เงินเดือนเดือนไม่ชนเดือนอะไรเงี้ย มีนงมีหนี้อะไรมันก็เป็นปกติทั่วไปป่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะกินยาแล้วกันหมออยากให้เล่าอะไรกูก็เล่าไปเรื่องคุณพ่ออ่ะก็เล่าไปเรื่องเงินอะไรก็เล่าไปก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งแบบรักษาอยู่ประมาณ5ปีมั้งฮะแล้วก็หายจนเราคิดว่ามันหายดีคุณหมอก็ค่อยๆลดยาลดยาจนสุดท้าย ยกเว้นยาไปเลยนะฮะก็บอกว่าโอเคปิดเคสละคุณน่าจะปกติแล้วระหว่างนั้น5ปีเนาะ มีอาการบ้าง จนสุดท้ายปีสุดท้ายปีที่5เนี่ยอาการไม่มีอีกเลยเป็นเวลา1ปีคุณหมอก็เลยบอกโอเคปีนึงละมั่นใจแล้วว่ามันไม่มาละ ก็เลยเลิกตอนนั้นดีใจมากเพราะว่าไม่ต้องไปหาหมอละจริงๆค่ารักษามันก็ไม่ได้แพงมากนะแต่ว่าได้ความรู้เพิ่มขึ้นครับได้ความรู้เพิ่มขึ้น โดยเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรค panic disorder เนี่ยมันคือโรค ผมต้องบอกกันนะมันเหมือนโรคเรา โรคมะเร็งเหมือนโรค NCD เหมือนคือเหมือนโรคปกติเว้ยหลักการมันคือสมองเราฮะมันทำงานโดยการใช้เคมีมันจะเป็นเคมีคู่กันมันมีเคมีหลายตัวนะฮะแต่มันจะมีเคมีอยู่2ตัวมั้งผมจำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะถ้าจำได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้โดยคนปกติมันจะเท่ากันมันจะขึ้นลงขึ้นลงเท่ากันถ้าอีกตัวหนึ่งลดมากๆหรือหายไปมากๆเนี่ยมันจะเกิดอาการนี้ เรียกว่า panic disorder นะคือมันไม่สมดุลกันวิธีการก็คือทานยาเพื่อปรับสมดุล จำไว้นะฮะโรค panic disorder ไม่ใช่คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ ไม่เกี่ยวนะฮะมันเป็นโรค แล้วมันเป็นโรคที่มันสะสมเรื้อรังมาตั้งนานจนมันแสดงอาการออกมามันเหมือนร่างกายคุณ ถูกใช้งานอย่างหนักจนมันวีคอะฮะจนมันอ่อนแอเช่นเดียวกันสมองคุณถูกกระทบไม่ใช่กระทบกระเทือนถูกใช้งานอย่างหนักจนมันวีคอะคุณไม่ได้พักกับมันเลยอะคุณไม่ได้ผ่อนคลายมันผมโชคดีผมไม่เคยเป็นตอนขับรถผมเป็นตอนนอน ไอ้เคมีแม่งก็จะไม่เท่ากันตอนกูนอนนี่แหละจนสุดท้ายก็คือหายนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตปกติก็กลับมาใช้ชีวิตปกติมันก็มีทำงานกับเครียดบ้างนู่นนี่นั่นอะไรไปปรากฏว่าหายอยู่ประมาณสัก 2-3 ปี แม่งเป็นอีกแล้วคราวนี้คือกลับมาเป็นแบบ สาเหตุ มันมีหลายอย่างเนาะอีกเรื่องนึงผมลืมบอกคนที่เป็นโรค panic disorder เขาห้ามกินกาแฟนะห้ามกินอะไรที่เป็นคาเฟอีนที่มันกระตุ้นสมองอะ วิตามิน B ก็ต้องกินแบบวิตามิน B มันกระตุ้นสมองเนอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันทานเข้าไปแล้วมันกระตุ้นสมองอะ ช่วง 5-6 ปีที่ผมรักษาผมไม่กินกาแฟเลยนะ คือเลิกกินไปเลยผมเป็นคนชอบกินกาแฟมาก แต่ว่าพอรักษากับหมอคนนี้เสร็จก็กลับมากินอีกมันก็เป็นอีกมั้งนะฮะแต่ว่าอาการ ไม่ได้หนักเหมือนครั้งแรกๆที่เป็นแล้วเหมือนครั้งวันแรกๆที่ผมชา เย็นไปครึ่งซี่อ่ะไม่มีแล้วอาการนั้นไม่มีแล้วเพราะยามันถูกควบคุมมันควบคุม การหลั่งสารในสมองแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันเท่ากันปกติอาจจะมีลดบ้างหย่อนบ้างอาการมันเลยแสดงออกมา จนผมต้องมาหาหมออีกรอบหนึ่งนะฮะไอ้ตรงนี้แหละ ที่เป็นประเด็น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคราวนี้พอมารักษารอบที่2เนี่ยผมรู้แล้วสิว่าผมเป็นอะไรถูกปะ เรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรก็เปลี่ยนโรงพยาบาลผมเปลี่ยนโรงพยาบาลนะฮะเปลี่ยนโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแถวบ้านนะฮะไอ้โรงพยาบาลที่มารับตัวผมตอนแรกนั่นแหละ แล้วก็เข้าไปก็เจอคุณหมอคนที่พูดเรื่องสมองผมตั้งแต่ตอนแรกแต่ผมจำเขาไม่ได้นะฮะ อันนี้คือโรคสมองโดยตรงผมก็ เข้าไปในแผนก หลอดเลือดและสมองโดยตรงเลยนะฮะเพราะผมรู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ ก็เล่าให้คุณหมอฟัง คุณหมอเขาก็จำได้คุณหมอเขาบอกว่าผมสังหรณ์ใจตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าคุณน่าจะเป็น panic disorder แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจเช็คละเอียดนะฮะ ก็รักษากับคุณหมอคนนี้ต่อนะฮะเขาก็ให้ทานยา3ตัว ผมก็ทาน ไปปีหนึ่งมั้งอาการมันถูกควบคุมกำราบโดยสิ้นเชิง จนในที่สุดก็ลดยาทุกวันนี้ ผ่านมาประมาณสัก7ปีแล้วมั้งผมก็ยังทานยาอยู่นะแต่ว่าก็ลดปริมาณลงคุณหมอพยายามจะให้ทานให้ลดให้น้อยลงที่สุดเพราะว่าผมมาติดกาแฟ ผมยังต้องกินกาแฟอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอาการบ้างนะฮะ แต่ไม่เยอะละไม่เยอะละ แต่ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนี้เว้ย ประเด็นมันอยู่ เรื่องนี้ ผมต้องบอกกันนะว่า ยาทุกชนิดเนี่ย มันรักษาอาการที่เราเป็นก็จริง แต่มันจะส่งผลบางอย่างกับร่างกายเราเว้ยโดยที่เราไม่รู้ตัว ตอนแรกอะผมไม่เอะใจ ปรากฏว่า มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ก็คือ ความเป็นสุภาพบุรุษของเราเนี่ย มันถูกลดทอนลง ผมต้องบอกกันว่าร่างกายผมเนี่ยแข็งแรงมากผมเป็นคนออกกำลังกายตลอดเวลา อยู่ดีวันดีคืนดีเว้ย นกเขามันไม่ขัน ไอ้นั่นน่ะ มันไม่ขันเว้ย คือ ผมหาสาเหตุอยู่นานมากเว้ย จนกระทั่ง มีน้องคนหนึ่งที่ทำงานที่ออฟฟิศผมเขาเป็นโรคเดียวกัน คิดดูว่ามันฮิตขนาดไหนโรค panic disorder เนี่ยมันเป็นได้ทุกคนนะเว้ยผมบอกก่อน น้องคนนี้ก็เป็นแต่อาการไม่เหมือนผมแต่เป็นแล้วก็กินยาตัวเดียวกันผมก็เลยเล่าให้เขาฟังเพราะจริงๆผมเป็นที่ปรึกษาเขาเองอะว่าพี่ผมเป็นอาการนี้ใช่ไหมผมก็บอกใช่นะจะ panic disorder ว่ะ มึงลองไปหาหมอดูเขาก็ไปหาหมอตามนั้นก็ได้ยามาตามผมเลยนะ จนกระทั่ง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นด้วยไอ้นกเขาไม่ขันเนี่ย ผมก็เลย เอาไงดีว่าจะคุยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะข่มใส่กูไหมวะเนี่ย อ่ะตัดสินใจเล่าดีกว่าก็เลยเล่าให้น้องคนนี้ฟัง เพราะกินยาเหมือนกันผมสงสัยว่ายาแน่ๆ ก็เลย บอกเฮ้ย มึง กู นกเขากูไม่ขันวะ มันก็อ่านมาเฮ้ยอันแน่พี่โยไหนดีดนิ้วเนี่ยจะครู่แฮะ <laughs> มันก็บอกว่าพี่โยกินยาตัวนี้ใช่ไหมมันเป็นเม็ดสีชมพูมันก็บอกพี่โยกินยาเหมือนผมใช่ปะบอกเออใช่ ผมก็เป็น มันเพราะไอยาตัวนี้แหละ ผมก็เฮ้ยจริงเหรอบอกจริงพี่ ผมก็เป็น น้องคนนั้นอายุน้อยกว่าผมเยอะนะรอบหนึ่งมั้ง มันก็ควรจะแข็งแรงกว่าผมป่ะ มันก็บอกผมก็เป็น ผมก็เลยแบบเฮ้ยหรือมันจะใช่วะ ไม่รอช้านัดหมอรอบถัดไป ไปหาหมอครับ ก็คุยเรื่องดีขึ้นไหมหมอบอกดีขึ้นอ่ะนะงั้นลดยานะลดยานะโอเคโอเคอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณโยฮารีเจอกันเดือนอีก3 เดือนโหเดี๋ยวก่อนหมอปั๊ม คุณหมอครับ คือผม รู้สึกอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งครับหมอบอกว่าไงล่ะ มีอะไรเล่าได้เลย คือ นกเขาผมไม่ขันครับ คุณหมอเงยหน้าขึ้นมากำลังจดยาอยู่อะว่าจะให้ผมไปกินอะจด อ๋อ เหรอ ผมก็บอกว่า มันใช่ยาตัวใดตัวหนึ่งไหมครับคุณหมอที่ให้ผมกินเนี่ย คุณหมอบอกใช่ <laughs> ไอ้เม็ดสีชมพูเนี่ยแหละมันจะไปกดประสาทส่วนนั้น มันก็แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลข้างเคียงกับคุณนะเพราะดูคุณแข็งแรง คุณหมอ มันมีผลแล้วคือ ปกติผมจะ โอ้โห หมาพยศเลยล่ะผมเนี่ย <laughs> เอาไม่อยู่เลยละมึง 2-3 ชั่วโมงนี่ ยาวๆยาวๆ ผมว่าโอเคถ้างั้นก็ งดยาตัวนี้ละกันผมตัดออกเลยคุณกินแค่2ตัวนี้พอ ผมนึกในใจ แล้วทำไมไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะกูจะได้ไม่กินตัวนี้ตั้งแต่แรก โอ้โหแล้วท่านผู้ชมคิดดู ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของผู้ชายนะเว้ย กว่ามันจะเรียกศักดิ์ศรีคืนมาได้ กว่ามันจะ ทำให้มันกลับมาเป็นอย่างเดิมแข็งผงาดงามคำโลก ไอ้เหี้ยยากนะเว้ย แม่งยากกว่ารักษา panic disorder อีก กูต้องไปหา โสมหาแล้วมาแดกให้วุ่นวาย แค่งดยาตัวนี้ นะโหเลยไม่กินเลยยาตัวเนี้ยไม่กินอยู่ประมาณสักครึ่งปีมั้งมันถึงกลับมาเหมือนเดิมอะ แต่ก็ไม่เหมือนเดิม 100% อีกนึกออกป่ะ โอ้เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะผู้ชายนะมึงอย่าเป็นเชยโรค panic disorder เนี่ย แม่งทรมาน นะ ใครที่เป็นหรือกำลังจะเป็นนะฮะ หรือว่าคิดว่าตัวเองเป็นลองคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะผมแนะนำได้เพราะผมอยู่กับโรคนี้มา15 ปีได้แล้วมั้ง ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าอาการมันน้อยมากๆแล้วหมอให้กินครึ่งเม็ดวันเว้นวันอะไรละผมก็ทานเพื่อควบคุมอาการมันเฉยๆแล้วก็ทานให้มันหลับดีแค่นั้นเองนะยาผมลดหมดละเหลืออยู่ตัวเดียว ใครเป็นจำไว้เลยนะไอ้โรค panic disorder ที่คุณเป็นนะมันไม่ใช่คุณไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะเว้ยมันเป็นโรคใครมาบอกคุณคุณบอกไปเลยกูเป็นโรคไอ้ชิบหายกูไม่ได้ คนไม่มีเป้าหมายไอ้เฮ้ย โอเคนะปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้ไม่คิดตังค์นะฮะ